ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมการบินไม่ใช่แค่
โอ้
ที่เกาหลีใต้นี่มีเหตุรู้สึกว่าหลายครั้งสหรัฐอเมริกาวันก่อนจำได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมฮะมีเหตุถลายใช่ไหมเครื่องบินที่ของสหรัฐ
ค่ะ
มีอีกแล้วฮะวันนี้สหรัฐเอาอีกแล้วฮะ
ล่าสุดมีอีกแล้วค่ะครั้งนี้เป็นเครื่องบินพยาบาลน่ากลัวมากนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีที่เครื่องบินพยาบาลตกแล้วปรากฏว่าไฟเนี่ยลุกท่วมทั่วชุมชนของสหรัฐหลังจากที่ตกลงมาอย่างรวดเร็วเลยก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะกระแทกพื้นแล้วก็ระเบิดเป็นเปลวไฟค่ะ คุณผู้ชมคะหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะช่วงนี้แวดวงการบินสหรัฐเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ชนกับเครื่องบินโดยสาร
ใช่ครับ เสียชีวิตไป 67 รายใช่ครับ
67 รายค่ะล่าสุดนี่คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นแล้วจะเห็นเครื่องบินลำหนึ่งเป็นเครื่องบินเล็กนะคะลักษณะหัวคือดิ่งลงแล้วตกมากระแทกพื้นในย่านที่เป็นย่านชุมชนอ่ะคือมีคนอยู่หนาแน่นหลังจากนั้นก็ระเบิดกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ หนังสือพิมพ์ฟิลาเดลเฟียอินควายเรอร์รายงานค่ะบอกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งแล้วก็มีรถยนต์หลายคันเลยที่ไฟไหม้ขณะที่สภาพอากาศในช่วงที่เกิดเหตุมีฝนตกอากาศเย็นแล้วก็ทัศนวิสัยต่ำ เหตุการณ์สุดสลดนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อเครื่องบินเล็กรุ่นเลเจ็ต55เป็นเครื่องบินพยาบาลดำเนินงานโดยบริษัท Jet Rescue Air Ambulance ที่มีผู้อยู่บนเครื่องรวมทั้งหมด6ราย
ครับ
ในจำนวนนี้มีเด็กวัย5ขวบอยู่1รายและประสบเหตุร่วงตกใส่กลางชุมชนในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อเวลา 18:30 น.ของวันศุกร์ที่31มกราคมตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับเวลา 7:30 น.ของบ้านเรา ขณะที่มุ่งหน้าสู่สนามบินแห่งชาติสปริงฟิลด์แบรนสันก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะเกิดการระเบิดแล้วก็ไฟในลุกท่วมเปลวเพลิงได้เผาผลาญอาคารหลายหลังที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นนะคะเสียหายวอดวายเยอะมากเบื้องต้นยังไม่มีรายงานยืนยันว่าผู้ใดบนเครื่องรอดชีวิตไม่ใช่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะยังไม่มีรายงานผู้รอดชีวิตทุกคนยังคงภาวนากันอยู่ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ขณะที่เครื่องบินพยาบาลลำนี้กำลังนำส่งผู้ป่วยซึ่งผู้ป่วยก็คือเด็กวัย5ขวบนี่แหละค่ะโดยจากการเปิดเผยของบริษัทผู้ดำเนินงานของเครื่องบินพยาบาลเนี่ยบอกว่าเครื่องบินลำที่ประสบเหตุมีลูกเรือ4คนผู้ป่วยกุมารเวช1คนและผู้ดูแลผู้ป่วยอีก1คนโดยทางบริษัท Jet Rescue Air Ambulance บอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้รอดชีวิตบนเครื่องบินหรือไม่นะคะ
ครับ
ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐล่าสุดออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วค่ะบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุการณ์เครื่องบินตกในเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐ นี่ทำให้มีการสูญเสียผู้บริสุทธิ์มากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ชนกับเครื่องบินของอเมริกาด้วยนะคะ
อเมริกันแอร์ไลน์นะฮะเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ
29 มกราคมที่ผ่านมาทำให้ลูกเรือนะฮะบนเครื่องบินนะครับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับรวมทั้งนายทหาร
อืม
3 นายบนเฮลิคอปเตอร์นะฮะก็เสียชีวิตนะฮะรวมเป็น 67 รายด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนที่เราเล่าไปเนี่ยก็มีการตั้งคำถามถึงเรื่องของความปลอดภัยของสนามบินเรแกนนะครับว่าสนามบินเรแกนซึ่งเป็นที่ซับซ้อนที่สุดในสหรัฐเพราะว่าตั้งใกล้กับเพนตากอนแล้วก็ใจกลางกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยสนามบินแห่งนี้มีข้อจำกัดด้านเส้นทางการบินที่เข้มงวดแล้วก็ต้องประสานนะครับกับอากาศยานของทหารอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็เป็นคำถามเหมือนกันแล้วก็รวมทั้งคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้ยังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าต้องมีการทบทวนเรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยทางการบินของสหรัฐอีกครั้งยังไม่ทันจะข้ามวันฮะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็เหตุการณ์นั้นคือ29มกราและเหตุการณ์นี้คือ31มกราผ่านกันนิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ 2 วัน
2 วันเท่านั้นเองค่ะ
นิดๆเท่านั้นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐก็ต้องมีการดูเรื่องของปีนี้บอกฮะอุตสาหกรรมการบินไม่สู้ดีนะฮะมีเหตุการณ์เกิดหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะฮะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับ
โอ้น่ากลัวมากเลย